ก็สวัสดีอีกรอบนะคะ อันนี้ก็จะเป็นEP ที่ 2 แล้วนะคะ มาเล่าต่อว่าหลังจากที่เราลองแบบ3รอบไปแล้ว แล้วก็ไม่สำเร็จนะคะ แล้วถัดไปเราทำอะไรกันต่อก็คือ วันที่เราไปพบคุณหมอว่าไข่ไม่ตก แล้วก็คุณหมอตั้งใจว่า ถามว่าเราไปเคลียร์ติ่งเนื้อในมดลูกกันก่อนดีไหมนะคะ ก็ตอบรับคุณหมอไปว่าเอาเลยค่ะคุณหมอ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกำลังจะหยุดยาวนะคะ หยุดสงกรานต์พอดีก็เลยนัดคุณหมอเลยค่ะว่าวันที่ 17 นะคะ 17 เมษายนเนี่ยเดี๋ยวเราจะผ่าตัดติ่งเนื้อนะคะ คุณหมอบอกว่าเป็นการส่องกล้องผ่าตัดไม่เจ็บนะคะ ก็มีการวางยาสลบแล้วก็ใช้แบบกล้องส่องเข้าไปแล้วก็กรรไกรแบบเล็กมากๆนะคะส่องกล้องเข้าไปไม่ต้องผ่าหน้าท้องไม่ต้องผ่าให้เป็นแผลนะคะ ก็นัดไว้วันที่ 17 แต่เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่แบบโควิดนะคะค่อนข้าง ยังไม่โอเคอยู่นะคะ การเข้าห้องผ่าตัดทุกครั้งเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยไปตรวจ โควิดนะคะก่อน ดังนั้นเขาก็เลยนัดว่าวันที่ 15 ให้เราไปตรวจโควิด ต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกนะคะที่ได้ทำการตรวจโควิด -19 ก็ใจตุ้มๆต่อมๆเหมือนกันนะคะ ว่าเอ๊ะเราจะติดแล้วหรือยังนะคะ เหมือนที่ทุกๆคนกังวลนะคะ ปรากฏว่าเราตรวจไปตอนเช้า เขาบอกว่าผลเนี่ยจะได้วันพรุ่งนี้นะคะ แต่พอเราตรวจตอนเช้าปุ๊บบ่าย 3เราก็จะได้ข้อความจากโรงพยาบาลเลยค่ะ ว่าผลเราไม่ติดนะคะ ไม่ติดโควิด เราสามารถทำการผ่าตัดติ่งเนื้อวันที่ 17 ได้นะคะ ในวันที่ 17อะค่ะ <coughs> ในวันที่ 17 เนี่ยเราก็ไปโรงพยาบาลแต่เช้าเลยนะคะ ก็ไปทำเรื่องจองห้องเซ็นยินยอมผ่าตัดอะไรต่างๆ นานาเรียบร้อยนะคะ ก็ เขาก็จะมีอะไรอ่ะเขาจะมีน้ำ อะไรแชมพูใช่เขาเรียกแชมพูที่แบบฆ่าเชื้อนะคะ ให้เราอาบน้ำด้วยแชมพูที่แบบฆ่าเชื้อทั้งร่างกาย แล้วก็ให้นอนรอในห้องที่เราต้องไป admit อะค่ะ พอนอนรอนะคะ สักพักก็จะมี พอใกล้ถึงเวลาเนื่องด้วยคุณหมอเนี่ยจะต้องตรวจคนไข้อยู่ด้านล่างเนี่ยถึงเที่ยง คิวผ่าตัดเราก็คือเป็นบ่ายโมงเราก็นอนรอสักประมาณเที่ยงนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่มารับเรานะคะที่ห้อง แล้วก็ พาไปที่ห้องผ่าตัดนะคะ ระหว่างที่ไป ที่ห้องผ่าตัดนะคะเขาก็จะมี ที่ให้เรานอนพักก่อนนะคะ นอนพักไปสัก พักหนึ่งนะคะเขาก็จะมาอธิบายว่าเราจะทำการผ่าตัด ติ่งเนื้อในโพรงมดลูกด้วยคุณหมอท่านไหนท่านไหนนะคะ ก็มาอธิบาย แล้วก็นอนรอไปเรื่อยๆสักประมาณใกล้ๆบ่ายโมงอะค่ะ คุณหมอน่าจะเริ่มออก ตรวจแล้วก็เลย เขาก็ลากเข้าไปในห้องผ่าตัดเลยนะคะก็จะมีคุณหมอวิสัญญีมาคุยบอกว่า เดี๋ยวจะวางยาสลบเขาเรียกว่าให้หลับอะค่ะเขาไม่ใช้ว่ายาสลบให้หลับนะคะ จะเจ็บก็ตอนฉีดยาเข้าไป เท่านั้นนะคะแล้วก็ เปิดไฟมีอุปกรณ์เขาก็จะกางแขนเราสองข้างแบบนี้นะคะข้างซ้ายน่าจะวัดความดันข้างขวาน่าจะวัดชีพจรนะคะวัดอยู่ตลอดเวลาก็นอนแบบกางแขนเลยค่ะแล้วก็ขาก็ยาวไป พอนอนท่านั้นได้สัก5นาทีไม่เกิน10นาทีนะคะก็จะมีหมอวิสัญญีเดินมาคุยข้างๆหูเราอะค่ะบอกว่าคุณหมอจะให้ยาแล้วนะให้หลับนะอะไรเงี้ยนะคะแล้วเขาก็ฉีดยาเข้าเส้น หลังจากฉีดยาเข้าเส้นจะแสบมากเลยค่ะในแขนเนี่ยรู้สึกแบบมี อะไรแสบๆเข้าไปในร่างกายเราอะนะคะตามเส้นเลือดเลย พอฉีดไปสักแป๊บนึงไม่น่าจะเกิน1นาทีอะค่ะ ไม่กี่วินาทีเราก็ไม่รู้เรื่องแล้วค่ะหลับยาวเลยมาตื่นอีกทีก็คือ มาอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วเป็นห้องที่พักฟื้นอะนะคะพักฟื้นหลังจากเข้าห้องผ่าตัด เขาก็ให้เรานอนพักฟื้นอยู่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะคะไม่เกินชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อที่จะดูอาการว่ามันจะมีผลข้างเคียงอะไรหรือเปล่า ก็หลังจากผ่าตัดไม่มีใครมาแจ้งผลผ่าตัดอะไรเลยนะคะเพราะว่าคุณหมอน่าจะยุ่งมากนะคะ เราก็ไม่ได้เจอคุณหมอเลยแต่ว่าพยาบาลก็ดูแลดีมากเลยนะคะก็ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดเนี่ยรู้สึกว่าพยาบาลจะมาวัดความดันทุกๆ10นาทีเลยอะเพื่อที่ว่าเขาจะดูอาการข้างเคียงก็เลยถามเขาว่าเอ๊ะทำไมมาบ่อยจังเขาก็เลยบอกว่าเขาจะดูอาการอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ค่ะถ้า ความดันเราปกติก็จะโอเคแล้วแต่ต้องบอกว่าหลังจากออกจากห้องผ่าตัดมานะคะรู้สึกปวดท้องอยู่พักหนึ่งเหมือนประจำเดือนเหมือนเราปวดท้องประจำเดือนมากๆมันน่าจะเป็นแผลค่ะที่อยู่ในมดลูกนะคะ ก็ แผลนั้นนะคะก็ คราวนี้เราตอนนั้นเราก็ไม่ได้สังเกตตัวเองยังไงก็นอนราบเฉยๆ พอสักพักเขาก็มาย้ายตัวเราอะนะคะกลับมาที่ห้องที่เราแอดมิดห้องพักของเราปรากฏว่ากลับมาที่ห้องพักก็พบว่าอ๋อมีเลือดออกนะคะเลือดออกมานะคะเยอะมากเลย ก็เลย ให้พยาบาลช่วยเอาผ้าอนามัยมาให้เราใส่แต่พยาบาลว่าของโรงพยาบาลมันจะมีแบบห่วง ซึ่งไม่สามารถที่จะใช้งานซึ่งใช้งานไม่เป็นต้องบอกใช้งานไม่เป็นพยาบาลเขาเลยแนะนำว่างั้นให้คุณสามีเนี่ยไปซื้อที่เซเว่นจะดีกว่าเอาแบบที่เราเคยใช้นะคะแล้วก็ พยาบาลก็บอกว่าให้สังเกตนะคะว่าเลือดที่ออกเนี่ยมันขนาดไหนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เยอะอยู่ค่ะออกเยอะแล้วก็ออกประมาณหลายชั่วโมงอยู่เหมือนเรามีประจำเดือนเลยก็น่าจะเป็นแผลจากด้านในนะคะที่ ถูกผ่าตัดมา ก็เลือดออกอยู่จนประมาณ2 ทุ่มได้อะค่ะ เลือดค่อยๆจางหายไปนะคะ แล้วก็วันถัดๆไปก็จะมามีออกมาแต่เป็นจางจางจางเรื่อยๆนะคะ นอนโรงพยาบาลทั้งหมดนะคะ1 คืน ก็คืนนั้นก็สามารถนอนหลับได้ดี ทานข้าวได้ปกติ เดินอะไรได้นะคะ มีเลือดออกแค่นั้นเอง ไม่ได้ปวดท้องไม่ได้อะไรนะคะ แต่ว่าเขาก็จะให้น้ำเกลือแค่ขวดเดียว หมด1 ขวดเขาก็ถอดน้ำเกลือออกเลย รอนะคะ จนวันถัดไปคุณหมอก็มาหา คุณหมอก็ออกตรวจนะคะ ประมาณเที่ยงเหมือนเดิมค่ะ คุณหมอก็มาหาตอนประมาณเที่ยงกว่าๆคุณหมอก็เอาวิดีโอมาให้ดูนะคะว่าอันนี้นะคะส่องกล้องเข้าไปแล้วเจอจุดที่1จุดที่2จุดที่3ปรากฏว่าเจอติ่งเนื้อทั้งหมด3จุด คุณหมอก็ตัดไปเกลี้ยงเลยค่ะ เกลี้ยงเกลี้ยงเลยนะคะ รอบนั้นก็ได้กลับบ้านอีกทีก็คือเกือบ2 ทุ่มของวันที่2เลยนะคะ กว่าจะเคลียร์ห้องกว่าจะเคลียร์ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ นานานะคะ ค่าใช้จ่ายนะคะในการผ่าตัดนะคะ ก็อยู่ที่ นะคะขอหาเอกสารแป๊บนึงค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ60,000กว่าบาทนะคะ ก็เผอิญว่ามีประกันชีวิตอยู่2ใบนะคะ เคลมไปเคลมมาก็จ่ายเองอยู่ประมาณ 4,900 บาท แต่ว่าค่าใช้จ่ายโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ 60,000นะคะ 63,333 บาทนะคะ ก็เป็นค่าผ่าตัดด้วยวิธีส่องกล้อง วางยาสลบ แล้วก็นอนโรงพยาบาล1คืนนะคะ ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้นะคะ 63,333 บาท หลังจากนั้นคุณหมอก็บอกว่าหลังจากผ่าตัดแล้วเนี่ยให้กลับไปดูอาการของตัวเองนะคะ ให้กลับไปดูอาการของตัวเอง ถ้าเลือดออกนะคะตลอดนะคะ ลดลงทุกวันไม่เป็นไร แต่ถ้าเลือดออกเยอะ เลือดมีกลิ่นนะคะปวดท้องน้อยอะไรพวกนี้นะคะ ก็ให้รีบมาพบแพทย์ แต่ว่าในเคสกรณีของจอยเนี่ยก็ปกติทุกอย่างเลยค่ะ หลังจากกลับบ้านมาก็หายก็คือวันถัดไปก็ทำงานได้เลยนะคะ คุณหมอนัดอีกรอบนึงก็คือให้เรานับเองเลยค่ะ คุณหมอแจ้งว่าพอเราผ่าตัดเสร็จ เดี๋ยวประจำเดือนเราจะมาเองนะคะ พอประจำเดือนเรามาเนี่ย เราจะต้องนับจากประจำเดือนวันแรกนะคะ ไป 12 วัน และให้เริ่มตรวจวันไข่ตกเหมือนเดิมแล้วค่ะ เหมือนครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 และครั้งที่ 3 ที่ทำเลย แล้วพอวันใกล้ไข่ตกให้มาหาคุณหมอเพื่อที่จะทำการอัลตราซาวน์นะคะ เราก็เลือกไปหาคุณหมอในประมาณวันที่ day ที่ 14 ประมาณนั้นนะคะ หลังจากที่ ผ่าตัดเสร็จ ก็ปรากฏว่ารอบนั้นนะคะ ประจำเดือนมาวันที่ 7 พฤษภาคม ตอนนั้นเราก็อัลตราซาวน์นะคะ พบว่าผนังมดลูกอยู่ที่ 5-6 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ ไข่นะคะ ด้านขวานะคะ มีประมาณ 20 ใบจิ๋ว ไข่ด้านซ้ายนะคะ ก็โตประมาณ 10 มิล 1 ใบ ซึ่ง อันนี้นะคะต้องบอกว่า เซอร์ไพรส์มากๆเลยนะคะ เพราะว่าไข่นะคะรอบ 2 รอบก่อนหน้า เราทานยากระตุ้นมันยังไม่โตเลยค่ะ แต่หลังจากที่เราผ่าตัดพวกติ่งเนื้อที่มันมารบกวนการตั้งครรภ์ของเราเนี่ยออกไปเนี่ย ไข่นะคะโตขึ้นมา1ใบโดยธรรมชาติเลยนะคะ ไม่ได้ทานยาอะไรเลย แล้วก็สิ่งที่เราพบอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า เดือนแรกๆที่เราไปหาคุณหมอเนี่ย เราอะ เจอว่าเรามีภาวะถุงน้ำในรังไข่เยอะ ไข่สองข้าง 20 ใบเกิน 30 ใบจิ๋ว แต่รอบนี้ไข่เรามาเหลือ 15-20 ใบจิ๋วนะคะ ก็ดูแล้วเหมือนภาวะถุงน้ำในรังไข่เราก็จะดีขึ้นนะคะ แต่คุณหมอก็ไม่ได้แจ้งอะไร นะคะ หลังจากนั้น คุณหมอก็นัดอีกรอบนึงค่ะ อีก 2-3 วันต่อมานะคะ คุณหมอก็นัดอีกรอบนึงให้เป็นอัลตราซาวด์ว่าไข่เราโตขึ้นไหมนะคะ ผนังมดลูกเราดีขึ้นไหมนะคะ ก็พบว่าผนังมดลูกเราดีขึ้น 12 มิลนะคะ แล้วก็ ไข่โต1ใบ ไข่จะตกด้วยนะคะ วันนั้นเราก็เลยตรวจเลือดค่ะ ตรวจ ค่า LH นะคะ เป็นฮอร์โมน LH ก็อยู่ที่ 31 แล้วก็โปรเจสเตอโรนอยู่ที่ 1.2 นะคะ คุณหมอก็บอกว่าทำได้ เราสามารถฉีดเชื้อได้นะคะ เย็นวันนั้นเราก็เลยตัดสินใจเราทำ IUI เลย ก็คือ ทำคุณผู้ชายก็ไปเก็บน้ำเชื้อนะคะ แล้วก็เข้าห้องแลบเพื่อที่จะคัดกรองน้ำเชื้อตัวที่ดีนะคะ ตัวที่มีคุณภาพนะคะ แล้วก็อีก1ชั่วโมงครึ่งถัดมาคุณหมอก็ ฉีดเชื้อนะคะ เข้าโพรงมดลูกให้เราครั้งนั้นนะคะ แล้วก็คุณหมอก็แจ้งเหมือนเดิมเลยค่ะว่าอีก2สัปดาห์นะคะ อีก2สัปดาห์ให้ตรวจว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า เราก็นับวันรอนะคะ อีก2สัปดาห์ว่า จะตั้งครรภ์ไหม ปรากฏว่าพอครบวันที่ 14 ปุ๊บ ประจำเดือนมาเลยค่ะ ตรงเวลาเป๊ะๆเลยนะคะ ก็คือผลของการทำ IUI รอบที่1ของเราหลังจากผ่าตัดนะคะ หลังจากผ่าตัด ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณหมอก็เลยตัดสินใจว่านั้นครั้งที่2เราจะทำ IUI กันต่อ ซึ่งเดี๋ยวจะไปเล่าในคลิปหน้านะคะว่าการทำ IUI นะคะ รอบที่2 แต่รอบที่2เนี่ยขั้นตอนจะเยอะกว่านะคะ เนื่องด้วยเรามีการกระตุ้นไข่บวก IUI ไปด้วย ก็ติดตามชมคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ